เจ้าถิ่นว่าเลยใครอยากไม่ได้ครับ
เฮ้ยไม่เชื่อ
นะ
เหมือนเขาพิการเลยว่ะ
ล้มแน่ๆ
ใครเตะแล้วใคร คงจะ
สวัสดีค่ะ มินตันดิงดองนะคะมาเนี่ย รายการบุกสนามจะเป็นรายการที่พวกเรา FOXHUNT เนี่ยจะไปบุกสนามของ King Power ที่อยู่ในโครงการ 100 สนาม สร้างพลังเยาวชนไทยของ King Power Thaipower พลังคนไทย เดี๋ยวจะมาทดสอบทักษะฝีมือของเจ้าถิ่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สนามฟุตบอลชุมชนดอนเมืองค่ะ
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาค่ะ แล้วก็ King Power มาสร้างอะค่ะ
สนามก็ได้มาตรฐานน่าเล่นมากเลยครับ
ขอบคุณ King Power ที่สร้างสนามบอลดีๆ ให้ชุมชนหนู
บุกสนาม ก็วันนี้นะคะ FOXHUNT เนี่ยเจอกับทีมแฟลตดอนเมือง
เราแฟนดอนเมือง
พร้อมไหมคะที่จะแข่งกับ FOXHUNT วันนี้
โอ้พร้อมมากครับอยู่นี่ทุกวันครับผม
พร้อมมาก จริงเหรอคะ
ครับเจ้าถิ่นว่าเลยใครอยากไม่ได้ครับที่นี่ครับผม
เฮ้ยไม่เชื่อ
นะ
เฮ้ยแล้วทีมเราพร้อมไหมคะ
เจ้าถิ่นก็เจ้าถิ่นครับผมมาเยือนก็
เฮ้ยแล้วเรามาบุกใช่ไหม
มาเยือนเหมือนกัน บุกครับผมบุกอยู่แล้ว
ใช่ มินตันถามหน่อย FOXHUNT นี่คืออะไรคะ
เป็นโครงการที่บริษัท King Power เขาได้หยิบยื่นโอกาสให้กับนักฟุตบอลไทยได้มีโอกาสได้ไปฝึกฝีเท้าที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษครับ
โอ้
นอกจากการฝึกซ้อมแล้วเรายังได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนรัดคลิฟด้วยครับซึ่งเป็นโรงเรียนมาตรฐานที่ดีที่สุดในเลสเตอร์ซิตี้เลยครับ
ไกล
แต่กลับมาเราก็มีโอกาสได้เข้าไป ในฟุตบอลอาชีพมากขึ้นครับได้รู้ว่าระบบไทยลีกที่นี่เป็นยังไงและเราได้เอาความรู้ที่เราได้เจอที่ประเทศอังกฤษมาใช้เพิ่มเติมในอาชีพของเราด้วยครับ
วันนี้นะคะมินตันเนี่ยมีเกมมาให้เล่นทั้งหมด 3 เกม ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
อุ้ยเสียงแบบก่อยมากเลยอะพร้อมไหม
พร้อมครับ
งั้นไปเริ่มเกมกันเลย เรามาเริ่มกันที่เกมที่หนึ่ง
เกมที่ 1 เราจะใช้ทักษะการเลี้ยงบอลหนึ่งในทักษะพื้นฐานในการนำลูกไปทำประตู ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แต่กติกาของเรานั้นไม่ธรรมดา จะให้ผู้เล่นเลี้ยงบอลผ่านสิ่งกีดขวาง และถ่วงถุงทรายที่ขาข้างละ 2 กิโลกรัม ทีมไหนเลี้ยงครบ 4 คนก่อน ถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
หนักหนักหนักไหมครับ
พี่ๆชาวแฟดไหวไหมคะแบบนี้
ปกติวันละ10 โลครับ สบายสบายครับสบายสบายเลย
อ๋อ
ใส่ที่ถ่วงเนี่ยนะ
ขายง้ออยู่ตลาดไทยครับ รอเลยรอเลยรอเลย
คิดว่าเกมนี้เราจะชนะไหมทีมเรา
สบู่ครับ สบาย น่าจะชนะครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วน่าจะเอาตลกอย่างเดียวฝีมือไม่น่ามี
น้องคิวเนี่ยคือแบบมั่นใจน้องมากเลยส่งน้องให้เป็นตัวแทนก่อนดูเป็นไง ด้วยความมั่นใจคือแบบ ดูมั่นใจมาก
ตรงๆเลย หนัก
หนัก
หนักกว่าที่คิดเยอะ
รอติดตามฝีมือผมได้เลยครับผมว่าชนะแน่นอนครับ
ที่ผมให้ส่งน้องมินตันไปก่อนแล้วผม
ฮะ มินตันเหรอคะ แต่ว่าไม่ใส่ได้ไหมคะถ้าใส่น่าจะเดินไม่ได้เลย
ต้องถามทีมคู่ต่อสู้ว่าเขาว่าไง ฮะ
ไปขอไป
ฮะอะไรนะฮะฮะอะไรนะได้เหรอเขาบอกได้ครับ
งั้นเกมนี้มินตันเล่นด้วย
เอาหน่อยเฟรมเอาหน่อยเฟรมเร็วเร็วเร็ว
เหมือนคนพิการเลยว่ะ เฮ้ยไปแล้วเฟรมฝั่งนู้นไปแล้ว
เฟรมเร็ว
ที่ใส่ไงอ่ะ เฮ้ยโอ้จ้างอ่ะ
พี่ใส่ฝั่งนี้ให้
หนักไหมคะความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ไปพี่ไป
เฮ้ยเร็วดิ
พี่เร็วพี่เร็วพี่
พี่เขาถอดแล้วพี่เขาถอดแล้ว
ปั่นไปปั่นไปปั่นเขาไปปั่นเขาไปปั่นเร็วไปปั่นเร็วไปปั่น
ไม่หยุดหยุดปั่นไม่ได้หยุดหยุด
มาแล้วเขาจะเอาเส้นชัยแล้วเนี่ย
ชิวๆชิวๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พี่เฟิร์นเร็วดูดิพี่เฟิร์น
รอติดตามฝีมือผมได้เลยครับผมชนะชนะชนะแน่นอนครับ
เฮ้ย
เอาหลุดอะหลุดไม่รู้ว่าหลุดเอง
หลุด
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ทำไมชิวอ่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยใส่เสร็จยังอ่ะ
เดี๋ยวยังเลี้ยงไม่จบเลยเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยเปล่า
เดี๋ยวพี่อยู่ในเกมอยู่นะคะ
ใส่ได้เปล่า
เอาไปแล้ว เอาแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เกมที่1 FOXHUNT เป็นฝ่ายได้แต้มค่ะ
คือไม่ได้อะไรแล้วแค่เดินมาถามว่าเป็นอะไร
ตีนตุ๊กแกไม่ดี
ตีนไม่ดีครับ
มีเหตุมีผลมีเหตุมีผลมันก็เหนียว
มันก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันนะ
แต่คือเอาง่ายๆคือคนแพ้มันไม่ค่อยมีสิทธิ์พูดอะไรมากนะ
เงียบเราต้องเศร้าไว้ก่อนมาทีหลังอาจจะดังกว่าก็ได้
เกมที่ 2 จะใช้ทักษะการส่งลูกโด่งระยะสั้น หรือเราเรียกว่าลูกชิป ที่ต้องใช้ความแม่นยำในการส่งลูก และใช้ทักษะการมง กติกาเกมนี้ให้แต่ละทีมชิปบอลและเพื่อนใช้หัวโหม่งบอลให้เข้าตะกร้า ทีมไหนครบ 3 ลูก และใช้เวลาน้อยที่สุดชนะไปเลย
ให้เริ่มก่อนเลย
ให้เริ่มก่อนเลยเพราะว่าจะได้มีเวลาคิดแผนใช่ไหมคะ
ของเราก็วนกันก็ได้ คนเตะเสร็จแล้วก็มาหม่ง แล้วคนหม่งก็ไปเตะ แล้วน้องมิตังก็ถือ
ตลอดเลยนะเพราะหนูน่าจะเตะไม่ได้
สวยดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใหม่ไปไหม
เฮ้ยได้หนึ่งแล้ว
ต่อไปต่อไป
โอเค
สวยงามเปรมสวยงาม
โอ้หนูกลัวรับไม่ได้อะ
ได้พี่มั่นใจ
เรียบร้อยเรียบร้อยตรงนี้3ลูกโอเคแฮตทริก
โอ้หนูว่าเปลี่ยนคนดื้อเถอะ
ครับ
เป็นไงบ้างวัยรุ่น
สบายครับ
คิดว่าเขาจะเร็วกว่าปะ
30-40 วิเลยครับน่าจะ 2-3 นาทีด้วยครับผม
ซ้อมสงสัยกลัวแพ้ซ้อมสงสัยกลัวแพ้
กลัวแพ้เลยดูการมองสิ
แมวไม่ดีเลยว่ะ
มาแล้วครับ
นี่ไงมาแล้ว โอ้ย
มาแล้ว
โอเคอย่างนั้นแหละครับโอเคโอเค
โอเค
สวยสวยสวย
ยาวเลย
โอเคโอเค
นานหน่อยนานหน่อย
โอ้ยนอนรอเลย
ไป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 ขอหมอนกับกาแฟหน่อยครับ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
ทีมแฟดดอนเมืองใช้เวลาไปแค่ 29 วินาทีค่ะ ทีม FOXHUNT ก็ใช้เวลาทั้งหมด 1 นาที 15 วิค่ะ ไม่ต้องดีใจ
ไวมากครับสถิติประเทศไทย
มันสูสี
วัดกันเกมสุดท้ายคือเราวัดกันเกมสุดท้าย
ใช่
วอร์มเฉยๆวอร์มเฉยๆ
แล้วก็มาถึงเกมสุดท้าย ซึ่งเกมนี้เราจะนำทักษะของการยิงลูกโทษมาใช้ครับ จะเป็นการทดสอบความแม่นและการส่งตัว แต่กติกาของเราไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เราจะให้ปั่นจิ้งหรีด 10 รอบ และไปยิงลูกให้เข้าประตู ทีมไหนยิงได้เยอะที่สุด ทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะครับ
10 เองครับ
จะเอาเท่าไหร่คะ
10 15เพราะว่า
พ่อคนเก่ง
ไม่สนามนี้มันม้วนเสร็จพอมันล้มเสร็จหญ้ามันนุ่มครับมันไม่เจ็บอยู่แล้วหญ้า
สนามเขาดีสนามเขาดี
มั่นใจแน่นอนชัวร์ป้าบตัวนี้ปัจจุบัน10 ทีไหวไหมน้อง
ธรรมดาชิวๆ
เอ้ย พูดแล้วนะ
โม้ไปเยอะตายละ
เจ็บเจ็บไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปมันทำได้เลย
ยัง
อีกสองรอบ เตะโดนนะ
มึนตอนนี้ยังไม่หายมึนเลยครับ
7
อะไรเนี่ย
10โอเค1-1แล้ว ยอดยอดยอด
เอาจริงเนี่ย
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง
ไม่ได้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 
รอดูรอดู
ไม่มาทางนี้นะ
ไม่ไปหรอกของนู้น
ทางนี้
วิ่งวิ่งวิ่ง ผมเจ็บ
เจจริงใช่ไหมคะ
ไอคนต่อไปเดี๋ยวเขารู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ที่ผมคุยไว้ตอนแรกอ่ะบอกแล้วว่าความจริง บอกแล้วว่าความจริง
อ้าวใครเตะแล้ว
รอดูเลยล้มแน่ๆ
วิ่งเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเลย
วิ่งโอเค โอ้ย
คนนี้ที่บอกว่า15ใช่ไหม
ได้15ก็ได้
ชอบอย่างนี้ชอบ ชอบเลย
3
โอ้3ก็เซแล้วอ่ะ โอเคโอเค
ไปดิ
ไปดิไปดิ ไปไหน
คนบ้าอะไรเซเตะเข้าโกเฉย
ไปดิ ไปไหน
ผมไม่อยากให้ขิงเลยเนี่ยผมแบบตัวทีเด็ด ผมรู้สึกแล้วในทีมอ่ะ
เอาจริงนะถามจริงว่าตั้งใจเหรอเมื่อกี้
ตั้งใจยอดเลย
รู้บ้างเลย
นี่แบบว่างเลยเปล่าเลยป๊าบ
โอ้ยท่าสวยมาก
จะล้มเลยตรงนี้แล้วเมื่อกี้
จริงๆที่ยิงเข้าไม่ได้ใช้ฝีมือหรอกแต่ว่าบอลเขามีคุณภาพมันก็เลยยิงดีอะไรครับ
ขายเก่ง ฝ่ายที่ชนะก็คือทีมแฟดดอนเมืองนั่นเอง
ที่แพ้นี่คือแบบอยากมอบของดีๆอย่างลูกฟุตบอล King Power ให้ครับผม
แต่ก่อนอื่นต้องไปปั๊มลูกก่อนค่ะ
ก็ต้องรับบทลงโทษตามนั้น กล้าก็ใหญ่คนโมงก็ดีไม่รับไม่ได้
พี่ต้องการจะเสืออะไรคะ
นี่ขนาดดีนะเนี่ย
มันไปพลาดตรงเกมตะกร้า
ทุกคนมินตันโดนลุมอ่ะ
พลาดตรงเกมตะกร้า
เดี๋ยวทีมพี่ๆ FOXHUNT มอบลูกบอลให้แฟดดอนเมืองหน่อย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ อย่าลืมติดตามรายการบุกสนามได้ที่ YouTube Channel King Power Thai Power พลังคนไทยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ๆ FOXHUNT นะครับ พี่ๆเขานี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมีทักษะที่เก่ง พวกผมตื่นเต้นมากๆที่ได้เล่นกับพี่เขาเล่นเกมกับพี่เขาถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นยอดเลยครับที่ได้เล่นวันนี้ครับผม